สวัสดีครับพ่อพี่น้องสุขุสุขคนนะครับมาพบมาพอกับจ่ากวางนะครับพี่น้องครับมาครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นต้มเครื่องในงัวเปื่อยๆครับพี่น้องครับ หลายอย่างครับอันนี้มีม้ามนะครับ อันนี้เอิ้นดอกจอกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อันนี้ปากน้ำครับพี่น้องเปื่อยๆครับพี่น้องครับแกมพักกัน พักเมกเนี่ยพี่น้องเนาะมีหมากมะละเนี่ยผักกาดขาวครับแจ่วขมมาแล้วครับพี่น้องอยู่นี่ครับ อันนี้น้ำต้มครับ เอาไว้ ถัดสดน้ำครับเอาไว้ถัดสดน้ำรองคอก่อนพี่น้อง มาครับพี่น้องครับ ผมไม่น่าว่าตัดบ่พี่น้อง เอามาครับพี่น้อง ตัดม้ามครับนี่แหละครับโอ้นัวนัวพี่น้องครับ เดี๋ยวผมวางก่อน แซ่บๆครับพี่น้อง น้ำรองคอพี่น้องครับ เอาลองบ่ต้องตัดเบิ่งที่ยำขาดบ่พี่น้อง เดี๋ยวผมลองมันก่อน บ่ต้องตัดครับเปื่อยครับ เปื่อยครับพี่น้องครับ ช่วง หกพี่น้องช่วงข้างล่างครับ มากับมือปืนอีกแล้วครับ ไปไล่นกอีกแล้วมั้ง ลองดอกจอกบ้างครับเพิ่นสิเปื่อยบ่ นี่พี่น้องครับ เปื่อยคือกันครับ ต้มจนเปื่อยพี่น้องครับ เอาเข่าใส่หน่อยพี่น้อง ปากน้ำเปื่อยครับ แห้งสดแห้งแสบครับ เปื่อย ฟงทุกคือครับ <laughs> โอ้เปื่อยแห้งครับพี่น้องครับเปื่อยยุ่ยๆเลย มาของผม โอ้ โอ้สองตัวพี่น้อง ดอกจอก มือนี้จักเดี๋ยวมาไหมบ่ไว้เด้อครับพี่น้อง หัวกระจายเข้าบ่ออกครับมัน โอ้หอนๆมีแห้งทอง ยาวๆครับ ม้ามครับนี่แหละครับแซ่บเลยครับม้ามนี่ นี่ <laughs> ที่แรกว่า <laughs> สิตัดครับบ่ตัดครับยำขาดอยู่ครับ นั่นครับเปื่อยครับ กลับมาพบมาพ้อกับพี่น้องนะครับในช่วงแลงๆนะครับของทุกๆมื้อนะครับ เมนูก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ วนไปวนมานี่แหละครับ <laughs> กับข้าวน้ำบ้านเฮานี่แหละครับ เต้าตะปากน้ำแล้วครับทรงคือตอนนี้ คือครับ ปากน้ำเปื่อย ใส่ผักนะครับอร่อย หอนๆครับ อันนี้ดอกจอกครับ ครึ่งนึง หนีบ <laughs> กรรไกรเตรียมมาหนีบครับ ดอกจอกที่สองสีเหนียว ขมอำลำครับพี่น้องครับ <laughs> ใหญ่เติบครับพี่น้อง <laughs> ม้ามครับ ตัดครับ คือตับนี่แหละครับม้ามก็ได้ อิ่มครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมกินน้ำกันพี่น้อง โอ้ แซ่บครับพี่น้องครับ ถ้าบ่กินน้ำก็สิแค้นเนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยครับพี่น้อง เหลือบ่หลายครับ เอาไว้ให้ลูกน้องครับ สองตัวเพิ่นแล่นนำมานะครับ กะเป็นกับข้าวกับน้ำก็เป็นเครื่องในนะครับ เครื่องในกับเครื่องในงัวนี่แหละครับ แต่ว่าต้มจนเปื่อยเนาะพี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง กับแจ่วขมเนี่ยเนาะ ข้าวก็เอามาเนี่ยบ่หลายครับพี่น้อง ซดน้ำฮ้อนๆ แซ่บๆ ครับ ในช่วงแลงๆ เนาะพี่น้องครับ นะ กะคงสิไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้นะ เขามาพบพ้อกันใหม่นะครับ มักกะกดไลค์ ถูกอกถูกใจกะกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจจ่ากวางนะครับ ขอเบิ่งว่ามื้ออื่นจ่ากวางสิมาเฮ็ดหยังให้พี่น้อง กับข้าวกับน้ำหยังมาฝากพี่น้องอีกนะครับ คลิปนี้พอไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ